สวัสดีค่ะ วันนี้คุณปิ๋วจะมารีวิวทาร์ตไข่นะคะ เราจะมาถามเด็กๆค่ะว่าฝีมือครูปิ๋วเป็นไงบ้างคะ นายเป็นไงบ้างลูกตอบดีๆ ตอบดีๆกินฟรีแล้วพูดดี
อร่อยมากครับ
เป็นไงคะดังๆค่ะลูก
อ อร่อยมากเนื้อนุ่มอร่อยจริงๆฝีมือคุณแม่ปิวเลยครับ
ฝีมือใครคะ สุดยอด แหมแหม พูดดีมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
อร่อยมากเลยค่ะ นิ่มอร่อยไม่หวานมาก อร่อยสุดๆเลยค่ะเหมือนเค
อืมอืมอืม
เอฟ ซีเลย
ไม่แม่ต้องกัดโชว์กัดโชว์
กัดโชว์แหม ทำปากแหมทำมาทำปาก
ครูจิมมี่
หนูทำการบัญชีอยู่
จินหมี จินหมีเป็นไงคะจินหมี
อร่อยมากเลยค่ะ
กัดโชว์ค่ะกัดโชว์
นี่ของฉันนี่ของฉัน
น้องของแกอยู่โน่น ว้ายดัง เห็นไหมคะ
กัดกินเองกัด
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องพูดเล่นๆ
กัดแป้นหรือเปล่า
มันอร่อยจริงๆ จริงไหมคะ จริงไหม จริงไหม ตอบค่ะจริง